สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพาชมบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ไม่ไกลจากตลาดอ่างทองกันนะคะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเปี่ยมสุข8 ตำบลศาลาแดง อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง หน้าบ้านต่อเติมหลังคาเต็มพื้นที่ ทำให้ลดความร้อนจากแสงแดดที่จะส่องเข้ามายังตัวบ้านได้เยอะเลยนะคะ เราเข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ 48 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 120 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว จอดรถได้ 2 คัน มีห้องโถงขนาดใหญ่กลางบ้าน พื้นที่ว่างข้างบ้าน สามารถปลูกต้นไม้ได้รอบบ้านเลยนะคะ เราขึ้นไปชมชั้น 2 กันเลยค่ะ ขึ้นบันไดบ้านมา เลี้ยวขวาจะเป็นทางเดินที่จะออกระเบียงหลังบ้านนะคะ บรรยากาศหลังบ้านรายล้อมไปด้วยธรรมชาติร่มรื่นสายตามากค่ะ ห้องนอนทั้งสองห้องมีขนาดกว้างขวางพอสมควร เรามาดูห้อง master bedroom กันนะคะ ห้องนี้มีระเบียงด้านหน้าห้องขนาดกว้างมากเลยค่ะ หมู่บ้านนี้อยู่กลางแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ เดินทางสะดวกสบาย ใกล้ตลาดอ่างทอง อยากทานผลไม้ตามฤดูกาลราคาถูก ก็ใกล้ตลาดสุวพันธ์ อยากทานอาหารทะเลหรือปลาสดๆ ก็ใกล้ตลาดปลาอ่างทอง อยากเดินช้อปปิ้งชิลๆยามเย็น ก็ใกล้ตลาดคลองถม มีธุระที่จะต้องทำธุรกรรมทางการเงิน ก็ใกล้ธนาคาร มีปัญหาสุขภาพ ก็ใกล้โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลหมอประเจิด ใบขับขี่หมดอายุ บัตรประชาชนหาย หรือต้องติดต่อหน่วยงานราชการ ก็ใกล้ศูนย์ราชการจังหวัดอ่างทอง เรื่องการศึกษาก็ใกล้โรงเรียนอนุบาลอ่างทอง โรงเรียนเทศบาลวัดต้นสน โรงเรียนสตรีอ่างทอง วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง อยากทำบุญไหว้พระ ปล่อยนก ให้อาหารปลา ก็ใกล้วัดต้นสน วัดขุนอินทประมูล วัดไชโย ก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านนี้ด้วยนะคะ เย็นๆอยากไปออกกำลังกาย ว่ายน้ำ ก็ใกล้สวนน้ำอ่างทองนิดเดียวเองค่ะ อากาศร้อน อยากไปเดินตากแอร์ ก็ใกล้ห้างโลตัส บิ๊กซี โกลบอลเฮาส์ เห็นไหมคะว่าหมู่บ้านเนี้ยตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่แสนสะดวกสบายมากค่ะ แถมบรรยากาศก็ร่มรื่นน่าอยู่ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 083-549-3559